แผ่เมตตาแต่เป็นกสิณ อีกเรื่องหนึ่งของความทรงจำที่เกิดขึ้นณวัดเขาอีโต้ ตามปกติแล้วทุกวันช่วงบ่ายๆก็มักจะมีญาติโยมมากราบนมัสการขอพบหลวงปู่เป็นประจำทุกวัน หลวงปู่จะรับแขกตามปกติในเวลาบ่าย บ่ายของวันนั้นมีโยมสตรีกลางคนผู้หนึ่งท่าทางสง่างามพร้อมเด็กน้อย3 คนเข้ามากราบหลวงปู่ วันนี้แขกมากเธอจึงถอยออกมารอจนคนกลับหมดแล้วจึงเข้าไปกราบหลวงปู่อีกรอบหนึ่งพร้อมกับเล่าเรื่องราวให้หลวงปู่ฟังว่า หนูมาขอความเมตตาหลวงพ่อได้ช่วยแผ่เมตตาให้พ่อเด็กเขากลับมาด้วยเถิดเด็กเขาคิดถึงพ่อร้องไห้ทุกคืนหนูได้ยินชื่อเสียงหลวงพ่อมานานแล้วว่าหลวงพ่อมีเมตตาสูงได้โปรดเมตตาให้พ่อเด็กเขากลับมาด้วยเถิดเจ้าค่ะ หลวงปู่ถามพร้อมเรียกเด็กเข้ามาลูบหัวไปมาด้วยความเมตตา พ่อไปไหนหรือหนู พ่อทิ้งหนูและแม่ไปมีเมียใหม่ เด็กน้อยตอบตามประสาเด็กที่ไร้เดียงสา หลวงปู่ฟังแล้วก็ร้องอืม แม่เด็กกราบเรียนต่ออีกว่า พ่อเด็กเป็นผู้กองอยู่ที่สถานีแห่งหนึ่งสมัยก่อนก็ดีมากอยู่ด้วยกันมาเกือบ20 ปีมาระยะหลังนี้จะถูกกระทำคุณไสยหรืออย่างไรไม่ทราบ เปลี่ยนไป ไปแล้วก็ไม่กลับมาบ้านเลยซึ่งเมื่อก่อนเขารักลูกมากเจ้าค่ะ หลวงปู่อุทานขึ้น เดี๋ยวจะลองดูนะให้หนูพาลูกกลับบ้านก่อน หลวงปู่ให้ความหวังแบ่งรับแบ่งสู้แก่โยมผู้หญิงและบุตรน้อยๆที่น่าเอ็นดูทั้ง3 คนด้วยความเมตตา ตกกลางคืนประมาณราวเที่ยงคืนท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นของหุบเขาอีโต้ ประกอบกับความเงียบสงบ พระที่ติดตามหลวงปู่ต่างก็แยกย้ายกันภาวนา ซึ่งกางกลดไว้ห่างกันพอสมควร ในขณะที่ตำรวจติดตามหลวงปู่คนหนึ่งออกมาปัสสาวะได้สังเกตว่าที่กลดหลวงปู่มีแสงสว่างเกิดขึ้นที่กลด แล้วค่อยๆพวยพุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นจนสุดปลายยอดไม้ แล้วก็มาเริ่มสว่างที่กลดค่อยๆสูงสูงไปสุดที่ปลายยอดไม้เป็นอยู่อย่างนั้น ตำรวจยืนพิจารณาอยู่เป็นเวลานานจึงเข้าไปเรียกคนขับรถออกมาช่วยกันดูอีกหนึ่งคน แสงนั้นก็ยังเหมือนเดิมสว่างที่กลดแล้วก็ค่อยๆลอยสูงขึ้นสูงขึ้น คนขับรถก็ไปบอกพระซึ่งกำลังหลับบ้างภาวนาบ้างตามกลดตรงโน้นตรงนั้นให้ออกมาดูว่าคืออะไร พระทั้ง8รูปออกมาจากกลดมองดูแสงประหลาดด้วยความเงียบอยู่สักครู่ คนขับรถจึงเอะอะขึ้นมาว่าไฟไหม้กลดอาจารย์ไฟไหม้กลดอาจารย์ทั้งหมดจึงตรงไปยังกลดหลวงปู่ โยมเสาคนขับรถกลับเรียนหลวงปู่เสียงดังพอสมควรว่าอาจารย์อาจารย์พร้อมกับถือวิสาสะเปิดมุ้งกลด ล้วงมือเข้าไปจับตัวหลวงปู่ด้วยความปรารถนาดีต่อครูบาอาจารย์ หลวงปู่นั่งสมาธิอยู่จึงออกจากสมาธิถามว่า เกิดอะไรขึ้นหรือเสียงเอะอะเชียว โยมสาวกราบเรียนว่าไฟไหม้กลดอาจารย์สิครับ พวกครูบาจึงให้ผมเรียกอาจารย์แต่เอทำไมไม่ร้อน โยมสาวเอามือล้วงเข้าไปในจีวรที่หลวงปู่คลุมกายอยู่ก็ไม่รู้สึกร้อน แต่เมื่อกี้ไฟลุกท่วมถึงยอดไม้เลยครับอาจารย์ ไอ้ที่วามันออกมาปัสสาวะเห็นไฟสว่างอยู่ในกลดอาจารย์มันไปตามผมมาดูผมก็กลัวอาจารย์จะตาย จึงไปตามครูบามาช่วยกันอีกแรงหนึ่งครับท่านอาจารย์โยมสาวกราบเรียน จากนั้นอีกครู่เดียวก็ได้อรุณวันใหม่ พระเณรนำน้ำล้างหน้ายาสีฟันถวายหลวงปู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงปู่จึงปรารภขึ้นว่า ผมพิจารณาดูแล้วว่าไม่น่าจะเกิดไฟได้เลยทั้งๆที่ผมไม่ได้เพ่งเตโชกสิณ ไม่ได้ภาวนาเกี่ยวกับไฟหรือของร้อนอะไรเลยแต่ทำไมเกิดไฟได้ เรื่องไฟลุกที่ตัวผมเคยมีมาแล้วครั้งหนึ่งสมัยที่ผมบำเพ็ญอยู่ที่บ้านเดินโคราช บ้านที่เสานั่นเองสมัยนั้นหนาวมากผมนั่งสมาธิเอาจีวรคลุมแบบนี้แหละ แต่ก็ไม่พอเพราะอากาศหนาวเย็นมาก ผมจึงเพ่งกสิณว่าเตโชเตโชเตโช ก็รู้สึกว่าค่อยมีความอบอุ่นเข้ามาหน่อย ไม่นานนักเสียงเอะอะโวยวายอยู่ไม่ห่างจากผมนัก จึงลืมตาขึ้นเห็นชาวบ้านมามุงดูกันเต็มไปหมด รอบกลดผมเลยจึงถามขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นก็ลุงของทิดเสานี่แหละบอกว่าไฟลุกท่วมกลดอาจารย์สว่างถึงหมู่บ้านโน่น ชาวบ้านจึงพากันมาดูว่าท่านอาจารย์ก่อไฟหรือทำอะไร เกรงว่าไฟจะลามไปติดป่าแต่มาถึงแล้วปรากฏว่า ไฟมันติดอยู่ที่กลดท่านอาจารย์ลุงของทิดเสาจึงบอกว่าขอโอกาสขอของดีท่านอาจารย์สักหน่อยนะครับ จะเอาอะไรหรือ ขอจีวรท่านอาจารย์ผืนที่ติดไฟแล้วไม่ไหม้นี่แหละครับ ว่าแล้วลุงของทิดสาวก็กราบลง3 ครั้ง ที่ยังไม่ทันพูดอะไร หรือยังไม่ได้อนุญาตเลย ชาวบ้านก็ฉีกจีวรแบ่งกันเสร็จสรรพเรียบร้อยคนละชิ้นเล็กชิ้นน้อยหมดพอดีเพราะคนมากันหมดหมู่บ้านเรื่องนี้จึงเป็นเหตุให้ทิดเสาไม่ได้ติดตามมารับใช้ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แต่เรื่องเมื่อคืนผมไม่ได้เพ่งกสิณเลยผมแผ่เมตตา อธิษฐานจิตว่าขอให้สามีของโยมผู้หญิงที่มาบอกเมื่อตอนกลางวัน อธิษฐานว่า ถ้าสามีเขายังมีบุญที่จะต้องรับผิดชอบครอบครัว หากเขาถูกคุณไสยจริงก็ขอให้คุณพระรัตนตรัยได้โปรดคุ้มครองรักษาอย่าได้ทำอันตรายใดๆเขาเลยให้เขากลับมาดูแลลูกเมียครอบครัวเถิด ผมอธิษฐานแล้วก็นั่งภาวนาสมาธิอย่างนี้แต่ด้วยเหตุใด จึงมีไฟพวยพุ่งจากในกลดถึงยอดไม้ได้อย่างไร และผมก็ไม่รู้สึกว่าร้อน ไม่รู้เสียด้วยว่ามีไฟลุกอย่างที่ทิดเสาเห็นสงสัยจริงๆจีวรผืนหลังนี้พระอาจารย์สุวิทย์พระอุปถากเก็บรักษาไว้เรื่องของโยมที่สามีไปมีภรรยาน้อย ต่อมาไม่นานก็พาสามีและครอบครัวมากราบขอบพระคุณหลวงปู่ที่เมตตาช่วยเหลือในครั้งนั้นครอบครัวจึงได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างปกติสุขเหมือนก่อน